เกี่ยวข้องอะไรที่เป็นภาษีเป็นค่าใช้จ่ายนะที่สหรัฐอเมริกาต้องไปจ่ายให้กับประเทศอื่น สหรัฐอเมริกาหยุดหมดรวมถึงผู้ลี้ภัย ที่อยู่บริเวณฝั่งประเทศไทย ที่ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยพม่าลาวเขมรนะครับที่อยู่ตามแนวพรมแดน สหรัฐอเมริกาปฏิเสธการช่วยเหลือ นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดันผู้อพยพเหล่านั้นเดินทางกลับประเทศในทันที สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะครับการต่างประเทศก็มีเรื่องร้อนๆร้อนฉ่าในรุ่งในช่วงระหว่างนี้มากเลยทีเดียวทรัมป์เผยเวเนซุเอลาก็ตอบตกลงนะครับรับกลับทั้งหมด คนเข้าเมืองผิดกฎหมายที่ถูกจับในสหรัฐอเมริกา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกามีการเปิดเผยว่าเวเนซุเอลาตอบตกลงยอมรับกลับทั้งหมดพวกคนที่หลบหนีผิดกฎหมาย เข้ามาจากเวเนซุเอลาที่ถูกจับในสหรัฐอเมริการวมถึงจะจัดเป็นฝ่ายจัดหาการขนส่ง นำตัวคนเหล่านี้กลับประเทศด้วย นะครับในขณะที่เทียบกับเรื่องของการล่าล้างเผ่าพันธุ์โลกอาหรับก็ฮือต้านทรัมป์ค้านย้ายชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาไปอียิปต์ และก็จอร์แดน <coughs> บรรดารัฐมนตรีต่างประเทศของโลกอาหรับ ต่างปฏิเสธจะย้ายชาวปาเลสไตน์ออกจาก ประเทศของตนเอง ไม่ว่าจะภายใต้ กรณีแวดล้อมใดแสดงจุดยืนเป็นหนึ่งเดียวในการคัดค้านข้อตกลงและข้อเรียกร้องของโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาที่เสนอให้อียิปต์และจอร์แดนอ้ารับพลเรือนจากฉนวนกาซาทั้งหมด นะครับในขณะที่เบนจามินเนทันยาฮูก็มีการเริ่มเจรจาหยุดยิงเป็นเฟสที่สอง ระหว่าง เยือนวอชิงตันในวันจันทร์นะครับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลเริ่มต้นเข้าสู่การเจรจาชั้นที่สอง ของข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาระหว่างการเดินทางเยือนวอชิงตันดีซีจากการเปิดเผยของทำเนียบขาวโดยรัฐมนตรี เซเลนสกี้ตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าชะตาขาดทรัมป์ก็เล็งบีบยูเครนเข้าสู่กระบวนการเลือกตั้งหากบรรลุข้อตกลงหยุดยิงกับทางฝั่งรัสเซีย สหรัฐต้องการให้ยูเครนต้องจัดการเลือกตั้งเป็นไปได้ว่าช่วงปลายปีนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากว่ายูเครนเห็นพ้องข้อตกลงหยุดยิงกับรัสเซียในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ทูตพิเศษด้านยูเครนของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดเผยกับรอยเตอร์ คิด เคลร็อกนะครับทูตพิเศษของทรัมป์ด้านยูเครนและรัสเซียเปิดเผยว่าได้ให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์ว่าศึกเลือกตั้งประธานาธิบดีของยูเครนและศึกเลือกตั้งทั่วไปที่ถูกแขวนเอาไว้ระหว่างการทำสงครามกับรัสเซียจำเป็นจะต้องมีการดำเนินการทันที นะครับเรื่องของการเชือดไก่ให้ลิงดูฮะปรากฏว่ามีคำสั่งของทรัมป์รีดภาษีนะครับทั้งแคนาดา จีนแล้วก็เม็กซิโกนะครับกระพือความเสี่ยงของสงครามทางการค้า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาออกคำสั่งเรียกคืนภาษีนำเข้าจากแคนาดาเม็กซิโกอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สืบเนื่องจากระดับปัจจุบันนะครับสินค้านำเข้าจากจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มเติมจากปัจจุบันนะครับตั้งแต่วันอังคารที่ผ่านมาเป็นต้นไป และประกาศว่ามาตรการนี้จะถูกบังคับใช้จนกว่าสถานการณ์ฉุกเฉินระดับ นะชาติเกี่ยวกับยาเสพติด เพนทาเนียและตรวจคนเข้าเมืองที่ไหลบ่าเข้าสู่สหรัฐอเมริกายุติลง นะครับในขณะที่วัยรุ่น ในสหรัฐอเมริกาโดยเฉพาะที่รัฐนิวยอร์กฮะขโมยรถไฟใต้ดินไปขับเล่นสบายใจเฉิบ ก็เรียกว่างงกันไม่มีคือมีแปรฮะตำรวจนิวยอร์กดีซีสหรัฐอเมริกา กำลังไล่ล่าวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งฮะที่ก่อเหตุ ควบคุมรถไฟเดินขบวนหนึ่งนะครับเป็นรถไฟใต้ดินโดยไม่ได้รับอนุญาตและขับมันไปเรื่อยๆจนไปถึงตามรางก่อนหลบหนีลอยนวล กรมตำรวจนิวยอร์กได้มีการถ่ายภาพและคลิปวิดีโอบุคคลหกรายที่เชื่อเป็นกลุ่มคนที่ควบคุมรถไฟฟ้าขบวนหนึ่งฮะที่ไม่มีผู้โดยสาร นะฮะคลิปนี้เป็นบุคคลที่ควบคุมรถไฟนะครับส่วนอีกที่นั่งอยู่ด้านหน้าของรถไฟห้อยขาลงไปเหนือราง ส่วนอีกสามคนนะครับพบเห็นยืนอยู่ด้านหลังของพวกเขา ปิดหน้า นะ ซึ่งหนึ่งในหัวขโมยอ้างอิงจากเสียงที่ได้ยินทางคลิปวิดีโอ ระหว่าง รถไฟแล่นผ่านอุโมงค์ฮะเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกา อีก เหตุการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของแคนาดา เม็กซิโกไม่ยอมฮะ สงครามทางการค้ามาก็สงครามทางการค้ากลับก็เตรียมขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตอบโต้สหรัฐอเมริกา แคนาดาและเม็กซิโกประกาศขึ้นภาษีตอบโต้หลังสหรัฐอเมริกาประกาศขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจากสองประเทศ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และสินค้าจากจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีของแคนาดาเปิดเผยว่าจะขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อ สินค้าของสหรัฐอเมริกามูลค่า หนึ่งแสนห้ ห้าหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา นะครับจัสตินได้มีการแถลงข่าวว่าเขาต้องพูดคุยกับชาวอเมริกันโดยตรงซึ่งจะมีผลกระทบต่อสินค้าและก็เศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาเขากล่าวถึงความสัมพันธ์อันแน่นแน่นทางประวัติศาสตร์ระหว่างสองประเทศเขาเรียกความสัมพันธ์นี้ว่าความสัมพันธ์ที่ทั่วโลกอาจจะต้องอิจฉา จัสติน ทรูโดนะครับกล่าวว่าแคนาดาจะจัดเก็บภาษี สินค้าของสหรัฐอเมริกาเพื่อเป็นการตอบโต้มาตรการที่ทรัมป์นะครับเรียกเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากแคนาดา คำกล่าวว่าแคนาดาจะจัดเก็บภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าทั้งหมด นะครับ ก็ทรูโดกล่าวว่าภาษี สามหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาจะมีผลบังคับใช้ สี่ กุมภาพันธ์และอีก หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ในอีก ยี่สิบเอ็ด วันนะครับเพื่อให้บริษัทต่างๆในแคนาดามีเวลาในการปรับตัวโดยสินค้าถูกเรียกเก็บภาษีรวมถึงสินค้าประเภทเบียร์ไวน์ผลไม้ และน้ำผลไม้เช่นน้ำส้มผักน้ำหอมนะครับเสื้อผ้ารองเท้าและยังรวมถึงเครื่องใช้ ในครัวเรือนนะครับ อุปกรณ์กีฬาเฟอร์นิเจอร์นะครับวัสดุเช่นไม้และก็พลาสติก ส่วนมาตรการที่ใช้ในการเก็บภาษีอยู่ระหว่างการพิจารณาเกี่ยวกับแร่ธาตุที่สำคัญในการจัดซื้อจัดจ้างแต่ทรูโดไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งก็มีการ ดับรวมทั้งหมดเจ็ดคนเหตุเครื่องบินเล็กขนผู้ป่วยในฟิลาเดลเฟียตกนะครับเจ็บอีกสิบเก้าราย เกิดเหตุเครื่องบินขนส่งผู้ป่วยนะฮะตกใส่บ้านเรือนใน ฟิลาเดลเฟียเมื่อวันก่อนนะครับตอนนี้ก็พบผู้เสียชีวิตแล้วทั้งหมดเจ็ดศพ นะครับเป็นคนบนเครื่องบินหกศพ กับผู้เคราะห์ร้าย บนพื้นดินอีกหนึ่งศพมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกทั้งหมด สิบเก้าราย นะครับ นั่นก็เป็นปรากฏการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นเช่นกันฮะในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็คุมไฟป่าในลอสแองเจลิสตอนนี้ได้ทั้งหมดแล้วนะครับหลังลุกไหม้มาสามสัปดาห์ เจ้าหน้าที่ดับเพลิงสหรัฐอเมริกา สามารถควบคุมเหตุไฟป่าขนาดใหญ่ที่นครลอสแองเจลิสได้แล้วหลังจากไฟลุกไหม้มานานสามสัปดาห์ จนมีผู้เสียชีวิตถึงสามสิบศพ เลยทีเดียว เชิงปรากฏการณ์สงครามยูเครนคงเป็นประเด็นใหญ่ นะครับที่เกิดขึ้น ตอนนี้สหรัฐอเมริกาก็บีบเซเลนสกี้จะต้องให้มีการเลือกตั้งภายในประเทศ ซึ่งที่ผ่านมานะครับเซเลนสกี้ก็พยายามหนีทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้มีการเลือกตั้ง ในยูเครนนะครับทำให้สงครามยืดเยื้อและเป็นคนคุมอำนาจที่ยาวนานที่สุดในขณะที่โลกอาหรับ ตอนนี้ก็มีการจับมือกันเป็นครั้งแรกนะครับต่อต้านโดนัลด์ทรัมป์ ที่จะย้ายชาวปาเลสไตน์ในฉนวนกาซาทั้งหมด ไปยังอียิปต์นะครับและก็จอร์แดนโดยจะมอบพื้นที่เหล่านั้นให้กับทางฝั่งอิสราเอลที่ซื้ออาวุธนะครับกับทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและสร้างรายได้ให้กับสหรัฐอเมริกาอย่างมหาศาล สงครามทางการค้านะครับที่เกิดขึ้น คราวนี้ทั้งแคนาดาทั้งเม็กซิโกไม่ยอม นะครับหลังทรัมป์นั้นมีการขึ้นภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งเม็กซิโก แล้วก็ทางแคนาดาจัสตินทรูโดก็ยืนยันว่าจะเอาคืนนะครับอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นของเขา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเม็กซิโกยังไม่มีการเคลื่อนไหวในขณะที่จีน ผมก็จะมาขึ้นภาษีอีกจีนอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้จีนจะวางมาตรการใหม่เลยนะครับ จะไม่พึ่งพาการส่งออกเป็นสำคัญ ยึดหลักการค้าขายกันเอง นะครับภายในประเทศ เพราะป้องกันไม่ให้มีใครมา เรียกว่าแย่งหรือค้าขายหรือมากีดกันทางการค้ากับจีนได้อีกต่อไปนี่คือนโยบายใหม่ฮะ ที่ประธานาธิบดีประธานาธิบดีสีจิ้นผิง กำลังทำอยู่ตอนนี้มาตรการต่างๆที่ทรัมป์ทำกำลังดำเนินการตอนนี้เรียกว่า American First หรือ American ต้องมาก่อนไม่ว่าจะเป็นขับไล่คน ที่อพยพเข้ามาอยู่ตามแนวพรมแดนนะครับออกนอกประเทศไม่ยอมรับ คนที่เกิดภายในประเทศจากผู้อพยพว่าเป็นคนของสหรัฐอเมริกา นะครับเรื่องของการขนย้ายพลเมืองต่างๆบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรที่เป็นภาษีเป็นค่าใช้จ่ายนะที่สหรัฐอเมริกาต้องไปจ่ายให้กับประเทศอื่น สหรัฐอเมริกาหยุดหมดรวมถึงผู้ลี้ภัย ที่อยู่บริเวณฝั่งประเทศไทย ที่ให้การช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นชนกลุ่มน้อยพม่าลาวเขมรนะครับที่อยู่ตามแนวพรมแดน สหรัฐอเมริกาปฏิเสธการช่วยเหลือ นะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะดันผู้อพยพเหล่านั้นเดินทางกลับประเทศในทันทีนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทยภักดีราชัน
ฟ้าคอยห่วงใยแผ่นดินถิ่นฐาน ฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าผ่าหวานดำพืชผลได้กิน ฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชน ฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชา ฟ้าคอยห่วงหาอาทรผู้คน ฟ้าพาผจญผ่านพ้นโพยภัย ฟ้าปันแบ่งไปนำใจเลิศล้น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น แผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบ ให้สัญญาพ่อภูมิพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชัน ฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฝ่าภัยไม่เคยไว้วัน ฟ้าทรงผูกพันไพร่ฟ้าชาวไทย ฟ้าทรงสุขใจถ้าไทยร่มเย็น
ราชาทรงพระเจริญ เราสรรเสริญเพราะพระองค์ยิ่งใหญ่ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจ ฝ่าบาทสถิตในหัวใจปวงราชชาวไทยภักดีราชันปวงราชชาวไทย ภักดีราชัน